สวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพง quad นะครับ เป็นรุ่น 11L Classic นะครับผมสวยมากๆนะครับ
I've got sunshine
Piano High Gloss Black นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากเขาแล้วครับผมนี่ฮะของ quad เขาเลยนะครับ
on a cloudy day. When it's cold outside,
Integrate ก็ใช้ของ quad เหมือนกันครับผมนี่ครับเป็นรุ่น Elite นะฮะ
I've got a moment
นี่นะครับผมเสียงดีมากนะฮะจับคู่เข้ากันสวยเลยนะฮะอันนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะนี่เพิ่มเสียงนะครับ
What could make me feel this way?
นี่นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์เฟซบุ๊กนะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด 9:30 ปิด 5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ
Talking about my guy, my guy.
เดี๋ยวให้ดูด้านหลังของแต่ละข้างนะฮะ นี่นะฮะสวยกริบ ไม่มีตำหนิเลยเนี่ยฮะ
I've got so
11L Classic นะฮะ
much honey, the bees envy me.
serial number ตรงกันด้วยนะครับผมนี่นะฮะ
I've got a sweeter song
นี่นะครับ
than the birds in the tree. I guess you say, what could make me feel this way? My guy. I'm talking about my guy, my guy. Ooh, ooh, ooh.
โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณมากครับ
Hey, hey.